สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวงานกาชาด ของดี พัทลุงกันครับ รู้สึกว่าคนจะเยอะครับช่วงเวลาโรงเรียน เลิกพอดีเขาเลิกงานครับที่ห้าโมง เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับข้างในมีอะไรมั่ง
เมื่อท่านจะทานเฉาก๊วยครั้งใดนะครับ อย่าลืม เฉาก๊วยชา
ตักกาชาดครับ งานกาชาดจังหวัดพัทลุง
ลอยไอ้ไอ้นี่รางวัลใหญ่แต่จริงกดยนต์นั่นเนาะค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเมื่อเราไปตักตรงนู้นนะ
นี่หนุ่มนงล้อ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมากำลังมานะ
ติดตักอะ
งานกาชาดจังหวัดพัทลุงครับ ลุ้น บางก็ไป ลุ้นรางวัลกันครับ นี่ครับ ใบเดียวครับ ดิกดิกว่ามันกี่ได้อะไรมั่ง กันนี่โอนตันเลยไหมสี่โมงแล้ว <laughs> ข้าวเกรียบครับ โอ้หมูทอดครับ ขายไงครับ สามไม้ครับ หมูทอดลงเลยครับ ได้เลยครับ เดี๋ยว คนเยอะคนเยอะ ได้มาแล้วครับ พวงกุญแจรถ สองอัน น่ารักดีน่ารักดี อันนี้น่ากินครับน่ากินน่ากิน ได้มาแล้วครับ ลองดูครับลองดู ร้อยยี่สิบ
ว่าเฉาก๊วยเนี่ย
โอ้
เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ย
น่ากินทั้งนั้นเลยจ้า
จะไปขับของเสียภายในร่างกายเรานะครับ จะไปขับของเสียภายในร่างกายนะครับ ตาครับ ลองตาครับที่ผมนะครับ
จ้า
รับรองว่าไม่ผิดหวังครับครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับแถวนี้นะครับเฉาก๊วย ถ้าได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับผมว่าร่ำรวย ไม่รู้ว่าเฉาก๊วย
แมงทอดเจ้าดังครับคิวยาว เจ้าสุดท้ายเมื่อกี้ก่อนออกมาครับโอ้หล่นอยู่ไม่ติดซึ่งช่วงโรงเรียนเลิกกันแล้วครับคนมากนี่ได้นี่มา เมื่อกี้นะครับที่ร้านทุตาดิจด เด็ดจริงของเขาเด็ดจริงครับสด อ๋อแล้วไม่มีการเม้นเลย นี่กำลังกลับแล้วครับ น่าจะ จบคลิป คราวนี้เลยครับ งานกาชาดพัทลุง ขอบคุณครับที่รับชม จนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ